สวัสดีครับ มาพบกับช่วงกระแสต่างประเทศ SPECIAL เราจะรวบรวมข่าวสารวงการฟุตบอล ข่าวดัง ข่าวเด่นของฟุตบอลต่างประเทศให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ในขณะที่ลิเวอร์พูลได้ฉลองคริสต์มาสด้วยการเป็นจ่าฝูงของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ในทางตรงกันข้ามนะครับเซาท์แฮมป์ตันต้องรอรับซันตาคลอสด้วยความเศร้า เพราะปัจจุบันพวกเขาเป็นอันดับบ๊วยของลีก นักบุญนะครับเก็บได้เพียง หก แต้มจากการลงเล่น สิบเจ็ด นัด และอยู่ห่างจาก Leicester City ทีมในอันดับที่ สิบเจ็ด ซึ่งเป็นโซนปลอดภัยอยู่ถึง แปด แต้มด้วยกันแน่นอนว่าในวันคริสต์มาสนี้ พวกเขาคงขอของขวัญล่วงหน้าจากซันตาคลอสเป็นการรอดตกชั้น ซึ่งในประวัติศาสตร์ของศึกพรีเมียร์ลีกนะครับ เคยมี สี่ ครั้งที่ทีมซึ่งเป็นบ๊วยในวันคริสต์มาสกลับรอดตายได้ตอนจบฤดูกาล แถมทั้ง สี่ ทีมยังมี สิบ แต้มเหมือนกันเป๊ะตอนถึงวันคริสต์มาสอีกด้วย มาฟังพร้อมกันเลยนะครับว่ามีทีมอะไรบ้าง ทีมแรกนะครับ วูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ด้วยความที่ในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ มันมีศึกฟุตบอลโลก เตะกันในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม ทำให้นัดสุดท้ายของวูฟก่อนถึงวันคริสต์มาสในปีนั้น คือเกมที่เปิดบ้านเจอกับอาร์เซนอล เมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน และมันก็จบลงด้วยความพ่ายแพ้ไป ศูนย์ประตูต่อสอง ผลการแข่งขันดังกล่าวนะครับทำให้พวกเขาอมบ๊วยไปยาวถึงวันคริสต์มาส แต่ในเกม Boxing Day นะครับ วูล์ฟแฮมป์ตันบุกไปชนะเอเวอร์ตันได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง ก่อนที่พวกเขาจะแก้ไขฟอร์มได้ จนสุดท้ายนะครับ ทีมของกุนซือคูเลนโลโปเตกีจบที่อันดับ สิบสาม ในฤดูกาลนั้น ทีมต่อมานะครับ Leicester City ในฤดูกาล สองพันสิบสี่ ก่อนถึงวันคริสต์มาสนะครับ เลสเตอร์ภายใต้การคุมทีมของไนเจลเพียร์สัน บุกไปแพ้เวสต์แฮมยูไนเต็ด ศูนย์ประตูต่อสอง ซึ่งที่จริงนะครับ พวกเขาก็เป็นอันดับสุดท้ายของลีกตั้งแต่ก่อนถึงเกมนั้นแล้ว และพอมาเตะกันในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม จิ้งจอกสยามก็ยังแพ้คาบ้านต่อสเปอร์ไปอีก จนทำให้พวกเขาแพ้ในลีก หก นัดติดต่อกัน แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เลสเตอร์มาเร่งเครื่องในช่วงก่อนเข้าเส้นชัย จนชนะในลีกได้ถึง เจ็ด นัดจาก เก้า เกมท้ายสุดของฤดูกาล แถมยังแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียว นั่นคือการพ่ายแพ้ให้กับเชลซี ด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อสาม จนส่งผลให้พวกเขาได้อันดับที่ สิบสี่ ไปครองในฤดูกาลนั้น ทีมต่อมานะครับ ซันเดอร์แลนด์ ฤดูกาล สองพันสิบสาม กุสตาโว โปเย่เข้ามากุมบังเหียนซันเดอร์แลนด์ในวันที่ แปด ตุลาคมปี สองพันสิบสาม หลังจากคนเก่าอย่างเปาโล ดิคานิโอทำผลงานได้อย่างย่ำแย่ ซึ่งตอนแรกนะครับ โปเย่ก็ยังปลุกใจลูกทีมไม่ค่อยได้ จนต้องฉลองวันคริสต์มาสในฐานะบ๊วยของตาราง ถึงกระนั้นนะครับ ในวัน Boxing Day ซันเดอร์แลนด์สามารถบุกไปชนะเอเวอร์ตันได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ถึงกูดิสันพาร์ค และหลังจากนั้นนะครับ ทีมของโปเย่ก็ค่อยๆทำได้ดีขึ้น จนในที่สุดพวกเขาจบด้วยอันดับที่ สิบสี่ ในซีซั่นนั้น ทีมสุดท้ายนะครับ เวสต์บรอมวิช อัลเบียน ในฤดูกาล สองพันสี่ ตอนแรกนะครับกุนซือของเวสต์บรอมในซีซั่นนั้นก็คือแกรี่แม็กซันแต่เขาก็ต้องตกงานไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ก่อนที่ไบรอัน ร็อบสันจะเข้ามาคุมทีมในวันที่ เก้า พฤศจิกายน ซึ่งตอนแรกนะครับทีมของเขาก็อาการน่าเป็นห่วง เพราะจมบ๊วยยาวตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายนไปถึงวันคริสต์มาส โดยตอนนั้นนะครับพวกเขาอยู่ห่างจากโซนปลอดภัย แปด แต้มด้วยกัน หลังจากผ่านเทศกาลคริสต์มาสไปแล้ว เวสต์บรอมก็ยังนอนแน่นิ่งอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบ ของตารางอยู่อีกพักหนึ่ง แต่สุดท้ายนะครับทีมของร็อบสันก็สามารถพลิกนรกได้จนรอดตายพร้อมกับได้อันดับที่ สิบเจ็ด ในฤดูกาลนั้น สุดท้ายนี้นะครับ โอกาสที่เซาท์แฮมป์ตันจะรอดตกชั้นในฤดูกาลนี้ยังคงพอมี แต่คงต้องพึ่งพาความมุ่งมั่นของทีมงาน การแก้ปัญหาอย่างตรงจุด และการเก็บแต้มในเกมสำคัญ หากพวกเขาสามารถปรับปรุงเกมรับ และเพิ่มความเฉียบคมในเกมรุกได้ทันเวลาเซาท์แฮมป์ตันก็อาจกลับมาสู่เส้นทางที่ดีได้อีกครั้ง และหนีตกชั้นได้อย่างหวุดหวิด เส้นทางรอดยังพอมีแสงสว่าง แต่เซาท์แฮมป์ตันต้องเร่งมือสร้างความเปลี่ยนแปลงก่อนที่เวลาจะหมดลง และกลับมาพบกับช่วงกระแสต่างประเทศ SPECIAL ได้ใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานกระแสต่างประเทศกันด้วยนะครับ